นี่เป็นเช้าวันใหม่ครับ วันนี้พายุเข้า เรากำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมในออร์แลนโด Yes ma'am. Uh okay. Uh, that's it, right? Alright, thanks. เช็คเอาท์โคตรง่ายเลย คืนบัตรจบ วันนี้ตาแบงค์ทิ้งนุ่นไว้
ทิ้งไว้
<laughs> ตาแบงค์ไปสนามแข่งรถที่เมืองใกล้ๆกับออร์แลนโดเรียบร้อยแล้ว เหลือนุ่นสตรีทเมทัลอยู่กับผมที่นี่ ยังไม่รู้เลยคือเราวางแผนว่าเราจะไปเที่ยวดิสนีย์กัน แต่พายุเข้า
You've arrived.
โอเค แล้วไปไหนต่อนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จ่ายเงินค่าจอดรถนะครับ Hello. Good, how are you? Uh, thanks. ผลิตภัณฑ์ใหม่จากพร้อมนะครับ เป็นสบู่โฟมล้างมือนะฮะ เพียงแค่กดลงบนมือนะฮะ สัมผัสนุ่มหอม สดชื่น หาซื้อได้ที่ Big C Lotus Makro ห้างท็อป หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมซื้ออุดหนุนมาตั้งไว้ในห้องน้ำที่บ้านนะฮะ ไป ลุย ซิ่งจากตรงนี้เลยได้ไหมอุ้ยเชี่ย <laughs> ไม่เห็น อ๋อเขามีพนักงานมาคอยโบกรถโบกอะไรแล้วแบบคือบังบังคับจอดเลยนะ ต้องเลนนี้ต้องเลนนี้ จัดคิวเลยอ่ะ เนี่ย คือคือเราจะไม่สามารถแบบ เอ้ย ไปจอดไกลๆตรงนู้นหรือหาที่จอดด้านหน้าบนเข้าไปหาไม่ใช่นะ เขาจะมีพนักงานมาคอยโบก แสดงว่าข้างหน้านะคือเต็มหมดแล้วแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือที่ที่เราจอดได้เพื่อความสะดวกไง มาถึงแล้วนุ่นโอ้ยลมพัดลมพัด
<laughs> มันแรงอะ
ลมพัดลมพัดแรงแรงเรามาเที่ยวดิสนีย์กันในวันที่พายุหนักเข้าด้วย
อ๋อตอนนี้ก็คือลมแรงมาก ตัวจะปลิว
เฮ้ย มีคนแต่งชุดตัวการ์ตูนไทยด้วยอ่ะ
D M V, D M V, D C, Maryland, Virginia.
มีแต่ป่าแล้วก็ พายุฝน มันทำให้นึกถึงจูราสสิกพาร์คมากกว่าเนี่ย มีหมายามด้วย นุ่นจะถูกสแกนเจออะไรบางอย่างนะฮะ
So do me a favor and just take a picture of the back there with the numbers. That way, in case you leave and you drop them, you just show us those pictures, those numbers.
ไปแล้ว ค่าเข้าร้อยประมาณ ร้อยห้าสิบ เหรียญนิดๆ ต่อคน
ค่ะ
สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ถ้าจะเที่ยวแค่วันเดียวเนี่ย เฉพาะ park เนี่ยที่เรามาเนี่ย ก็น่าจะทั้งวันแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจแบบว่าเออเที่ยวตรงนี้นิดนึงเราจะไป park อื่นต่อ เราสามารถมากลับมาที่ตรงเคาน์เตอร์แล้วอัปเดต คือ upgrade price ได้
Perfect.
Swipe.
And then finger on the glass. How are y'all doing today?
I'm good. How are you?
Doing very well. Hope you have fun today, friends.
Thank you. ขอแบบตื่นเต้นหน่อย
<laughs>
<laughs>
อ่ะครั้งแรกค่ะดิสนีย์
แค่เนี้ย
ใช่
โอ้โห
<laughs>
โอ้นกเอ้ยผมไม่แน่ใจผมก็ไม่ใช่ big fan ของดิสนีย์ด้วยนะ ไอธีมไม้ไผ่แล้วไออย่างเงี้ยมันมาจากเรื่องอะไร ใครรู้ช่วยตอบหน่อย ต้นไม้อะไรไม่รู้เบ้อเร่อเลย นี่อันนี้กำลังสงสัยอยู่ว่าเขาทำขึ้นมาหรือว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน แต่ถ้าทำนี่คือเนียนมากเลยนะ คิดว่าไงนุ่น
ธรรมชาติ หนูว่าธรรมชาติเขาประหยัดงบโดยการที่ไม่ต้องทาสีปล่อยให้สนิมมันขึ้นเอง
ไม่แต่ว่าไม่ไม่น่าใช่สนิม เพราะถ้าเป็นสนิมเนี่ยเราต้องแกะออกเว้ยตะไคร่นี่ของจริงกับของปลอม เฮ้ยของปลอมหมดเลย เออ คาใจมากเลย ว่าจะไอตรงนี้จะของปลอมป่ะเพราะมันเหมือนมาก มันเหมือนตะไคร่ของปลอมนุ่น เออ ของปลอมจริงๆ ใช่ถ้าของจริงจับจะแบบรูดติดนิ้วมาเลยอะสรุปแล้วสนิมที่เราเห็นเนี่ยของปลอมนะครับทำขึ้นโคตรเนียนโคตรเนียน เฮ้ย นี่มันไข่เอเลี่ยนหรืออะไรยังไง ตอนนี้เราเข้าเขตอวตารแล้วอ้าวโอ้โหตื่นตื่นเต้นสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> ไอ้ข้างหลังเนี่ยผมจำได้ มันคือไอ้ต้นไม้ที่พวกพวกนกอ่ะ นกมันเกาะอยู่แล้วก็มีเดี๋ยวมียานอวกาศบินแล้วมันก็ห้อยลงมาประมาณนั้นอ่ะ ฉากหลังๆอ่ะ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะพ่นน้ำเขาเตือนเขาเตือนมาบอกว่ามันจะพ่นน้ำใส่เราผมอยู่แค่ตรงเป้าของหุ่นตัวนี้เองอะพวกซากปรักผักพังซึ่งมันดูแล้วสวยงามมากๆเลยอะคือเคยไปบางที่มาที่มันดูแล้วแบบเออรู้ว่ามันเฟกอะแต่อันนี้คือมันมันเนียนอะ
มัน ใช่จนหนูคิดว่ามันเป็นของจริง
ใช่ไหม
ถ้าเราไม่ไปจับก็คือไม่รู้เลยว่ามันเป็นสีที่เขาแต้มไว้แล้วแบบให้มันเหมือนมาก
นะ นุ่นสงสัยแล้วนี่ของจริงปะวะ
ของปลอมน้ำปลอม
เออปลอมอ่ะอ้าวอันนี้เข้าไปเฉยเลย
เขาหาใคร
เนียนๆหาคนไป เนียนๆหาคนไป เนียนมองหาคนแล้วก็กระดึบไปเรื่อยๆ ไปแล้ว ไปแล้ว แซงแซงคิวไปแล้ว อันนี้คืออันนี้
อ๋อนี่คือ park หนึ่ง
อันนี้คือ park หนึ่ง
โอ้หนูคิดว่า park มันคือที่นี่แค่ที่เดียว
ไม่ใช่ อันเนี้ยที่เขาแนะนำบอกว่าจ่ายจ่ายเข้าแค่ park เดียวก็พอเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยคือ park เดียว
อันนั้นเรา park เดียวแหละถูกแล้ว
วันเดียวเราจะถึงไหมเราจะทั่วไปเนี่ยเฉพาะ
ไม่ทั่ว
park เดียวใช่ไหม
ใช่
ตลอดทุกที่ที่เราเดินเนี่ยพยายามมองหากล้องวงจรปิดอยู่แต่ยังหาไม่เจอเลย ผมเชื่อว่าในถ้ำเนี้ยต้องมีกล้องวงจรปิด แต่ว่าไม่รู้มันแอบไว้ตรงไหนไง เป็นการแอบที่เนียนมากๆ เอาแล้วเอาแล้วเราเข้าแล้วเข้าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ดูการใส่ detail แล้วกระจกนะทำให้มันด้านๆด้วยนะ คือเป็นรอยคราบๆชนิดที่ว่าไม่กล้าเอานิ้วแตะเลยอะแต่จริงๆมันคือทำขึ้นนะฮะ ไม่ได้เลอะจริง คือผมอาจจะเป็นคนสังเกตอะไรกับงานศิลปะเล็กๆน้อยๆนะ สังเกตดูนะ เขาไม่ได้ทำแค่ผนังเสร็จแล้วก็เป็นพื้นเรียบๆนะฮะ แต่เขายังทำไอ้ก้อน detail เล็กๆพวกนี้เป็นก้อนปูนขึ้นมาด้วยนะ เพื่อทำให้มันดูแล้วรู้สึกแบบว่า เหมือนจริงอะทุกอย่างเลยเนี่ยคือ มีการออกแบบแล้วก็ create ขึ้นมาแบบละเอียดมากๆ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องแลบเรียกได้ว่า prop ที่อยู่ในหนังทั้งหมดเนี่ยเขาเอามาวางในห้องนี้หมดเลย เหมือนที่เราเห็นในหนังเลยอะเขาเรียกว่าจับสิ่งมีชีวิตต่างดาวมาทดลอง มันเหมือนมากอะเหมือนในหนังเด๊ะเลยไม่ต้องทำ ซี จี เลยฮะ โอ้โห ใช่เลย ตัวเป็นๆสูงมากครับ
เราอยากมาดูแค่นี้แหละ
ใช่ คือเป้าหมายของเราคือจะมาดูไอ้ตัวนี้แหละ แค่นั้น คือออกแล้วไง หมดแล้วไง
โอ้
<laughs> ไม่รู้
เรา
ไม่รู้
เราต่อแถวมาตั้งชั่วโมงนึงแล้วนะ
นะ เออ เป็นชั่วโมงเลยนะ
มาดูแค่ตรงนี้นะ
<laughs> ต่อแถวมาตั้งนานนี่เราเพิ่งจะถึงตรงจุดที่แบบ เออ ทางเข้าแบบเครื่องเล่นจริงๆอ่ะเขาเรียกเครื่องเล่นเปล่าไม่รู้ โอ้ย ถึงแล้ว
เย้
ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าคืออะไร แล้วไปทำอะไรกัน แต่ต่อแถวไว้ก่อน
Gonna be fifteen and sixteen right up the stairs. fifteen, sixteen.
fifteen sixteen คืออะไรวะเนี่ย ข้อดีของการที่เรามาสองคน เย้ ได้เข้าก่อนเลย
And stand on the number you were given.
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเรายืนอยู่ตรงนี้
Okay, sealed genetic matching room.
อ๋อเขาให้ยืนนี่ไง fifteen
Okay, Doctor Stevens, they're ready.
sixteen
All right, everyone, stay on your number and move your arms a bit. Okay, start scan.
เอออะไรวะเนี่ย
Ah, you've all got them.
เราต้องขยับ
ต้องขยับไม่ขยับมันไม่สแกนเรา
There you go. There you go.
Thank you.
Inclinarse hacia adelante agarrando las barras y supervisen a
ตั้งกล้อง ไว้ปะ
เนี่ย เราฝากของตรงนี้นะ
sus niños. Gracias.
มือถือกล้องต้องฝากหมดเลย
Restraints activated. Welcome back. Please step off the link chair, gather your belongings, and exit the link chamber.
อยากจะบอกว่าหลับตาเกือบตลอดไฟ
Attention drivers, stow your gear on the back wall and then get onto the link chair the way we showed you in the video.
จะอ้วก
Bye, have a good day.
Thank you.
You're welcome.
เป็นไง ได้ได้ได้ลืมตาดูบ้างไหม
หนูไม่ หนูดูตอนแรกแล้วหนูแบบรู้ว่ามันเราบินจริงๆอ่ะ
ใช่
แล้วหนูไม่ไหวจนครึ่งหลังคือหลับตาทั้งทั้งเรื่องเลย
ตะแบงขึ้นสูง มีสังกะสี มีลายกระหนก ใช่เลย เอาให้ขอขอหวย ขอหวย อธิษฐานเร็ว ฝรั่งไม่รู้หรอกมันคืออะไร
ไม่รู้
เรารู้ปุ๊บเราต้องไม่ขอ เราต้องแสดงให้ฝรั่งเห็น อันนี้คือเรามาดูค้างคาวครับ ไม่มีกระจกกั้นด้วย คือถ้ามันบินมาหานี่ก็เกาะหัวกันเลยนะ มันอารมณ์คล้ายๆเหมือนมาสวนสัตว์เล็กๆด้วย แต่ว่ากรงของเสือนี่คือใหญ่กว่าสวนสัตว์จริงๆซะอีกอะใหญ่มากอะพื้นที่แบบคือกว้างอะเหมือนมันอยู่ในป่าจริงๆอะคืออารมณ์ของสวนสัตว์ยังเป็น feel แบบเหมือนขังสัตว์ไว้ให้เราดู แต่อันนี้คือแบบเหมือนขังเราไว้ให้สัตว์ดูอะ นกนกนกอุ้ย อุ้ยนกมา บนหัวเต็มเลย
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเจอของแรเว้ย ศาลพระภูมิ ถ่ายมุมนี้นี่แบบว่าอยู่เมืองไทยชัดๆเลยเนี่ย ผมมาถึงเมืองไทยแล้วครับ <laughs> นกขึ้นไปเล่นแล้ว
ทำไมเขาถึงเอาศาลพระภูมิเรามาตั้งในนี้
นั่นสิ เราถึงเมืองไทยแล้วมีศาลพระภูมิด้วย ตัวอะไรไม่รู้ แต่เสื้อกล้ามเนี่ยพวกเพื่อพวกแกเลย นกอะไรไม่รู้เหมือนนกยุงเลย เอาเข้าไปแล้ว จริงๆนี่นุ่นมาอยู่ช่องพี่แล้วแบบมันดูไม่เป็นนุ่น Street Metal เลยนะ
<laughs>
พูดเยอะ Thank you sir.
ออกไปแล้วออกไปลำแล้วมาแล้วว้าวมาแล้วโอ้ตะการตาจังเลยโอ้ยตื่นเต้นจังเลยขี่เจ็ตสกีเล่นว่าวโอ้ตื่นเต้นมาเจ็ตสกีเล่นว่าว
แต่ถ้าเด็กๆน่าจะชอบ
เออว่ะลืมไปเออเขาทำให้เด็กดู
ใช่
เออเออ
เราโตแล้ว
เจอคูโบต้าใช่เลย
There we go. We have our winner for today, number six. Congratulations. Thank you so much for playing, guys. Have a great day. Number six.
อ๋อแล้วก็มีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งนะฮะอาหารอาหารในนี้นะทุกอย่างเลยนะครับเฟรนช์ฟรายแบบใส่กล่องแบบถ้วยเล็กๆอ่ะขายห้าเหรียญกว่าหกเหรียญส่วนเอ่อฮอทดอกนะครับฮอทดอกชิ้นหนึ่งอ่ะขายสิบเหรียญราคาเอาเรื่อง <laughs> เจอแล้วไอ้เคตาแบงค์ไม่ยอมมาดูมาฟลอริดาหาไอ้เคตลอดเลยตาแบงค์อ่ะเรามาถึงดิสนีย์แล้วเย้
Everybody who's playing with us, come a little closer. Come on, I want everybody on the dance floor. I want everybody to play. Come on. Waka, waka, just follow the leader. Yeah, waka, waka, eh, eh. Okay, now everybody clap your hands. Come on. Clap, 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 clap. This is a party. Come on, everybody. Yeah, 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 yeah.
วันนี้เป็นไงฮะสนุกมากไหมครับ
สนุกมากค่ะ
สนุกจริงๆครับ เยี่ยมเลย อันนี้เพื่อพวกแกครับ รู้ใช่ไหมว่าผมถ่ายอะไร <laughs> กระเป๋าใครไม่รู้ทิ้งไว้ตรงนี้ พี่ว่าเขาต้องมีแบบรายการแอบมาถ่ายลองใจอะไรเงี้ย ดูซิว่าจะมีใครหยิบไปหรือเปล่า
หรือว่า
ถึงตอนนี้เมื่อยขายังครับ
เมื่อยแล้วค่ะ
เมื่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ เมื่อยแล้ว
นี่เราต้องเดินกลับไปที่รถด้วยนะ เข้าใจว่าเขาน่าจะมีรถพาเราไปส่งยังที่เราจอด แต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าผมจอดไว้ไหน คือตอนนี้เราหารถไม่เจอ ผมคงต้องใช้วิธีเดียวกับที่เซลล์ตามศูนย์รถเขาทำกันละ กดให้รถมันร้อง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ารถมันอยู่ไหน ไม่มีสัญญาณเลยอ่ะ ถ้าอยู่แถวนี้จะต้อง ไปแล้ว จริงๆนะเนี่ย เราไม่ เหมือนเราขับเข้ามาแล้วก็นิดเดียวป่ะ คือมัน เฮ้ยมันไม่น่าไกลขนาดนี้นะ เจอแล้วเจอแล้ว เรากลับมาที่ร้านราเมงเหมือนเดิม กินยั่วตาแบงค์มันมาแล้วมาแล้ว หัวติดมาเลย เอาไหนอัน
นี่ของหนู
โอ้โหเอาแดงๆไปเลย สยอง เห็นแดงๆแล้วกลัว
อีกแล้ว
นี่ขอบคุณครับ มาแล้วทงคัตสึของเราตาแบงค์ดูซะ
ถ่ายไปยั่ว
เออวิซุปอร่อยจริงๆเนาะ โลมาแล้ว ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินทางดี
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปดูคลิปพี่จีโร่ เขาดูย้อนแบบทุกคลิปตลอด ไปแล้วพี่จีโร่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับถึงเวลาที่เราจะต้องอำลาโอร์แลนโดไปแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางไปยังสนามแข่งหน้ายาว ที่เมืองใกล้ๆครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง เอ้ย สิ่งที่กังวลอย่างเดียวคือกลัวจะหลับซะก่อนนะครับ เพราะว่ากินอิ่มมาก สิ่งที่ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งในการไปดิสนีย์ครั้งนี้นะฮะ นอกจากความสนุกและบันเทิงเหมือนคนทั่วไปแล้วเนี่ย คือผมมองถึงเรื่องการตกแต่งการเอ่อดีไซน์ในเรื่องของ prop ฉากทุกอย่างใส่รายละเอียดมาก ๆ เลยฮะ คือสมสมแล้วที่เป็นระดับโลกครับ จริง ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือพนักงาน หลายคนนะครับ ในนั้นคือเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเหมือนคนที่แบบไม่ค่อยสมประกอบเป็นออทิสติกอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ยังสามารถมาทำงานได้ คืออเมริกาเขาให้โอกาสคนทำงานเนี่ย แล้วเขาก็คุยกับเรากับเรารู้เรื่องเนาะ
รู้เรื่องอธิบายเราด้วย
อืม
แบบเราเข้าใจ
ใช่ คือถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ การให้โอกาสคนแบบนี้เยี่ยมยอดฮะ ทุกคนสามารถทำงานได้ในอเมริกา ขอเพียงคุณทำงานได้ แล้วคุณต้องการทำงาน เขาก็รับคุณเข้าทำนั่นแหละ ว่าไปที่ฟลอริดานี่เห็น Civic Hatchback ตัวใหม่เยอะเหมือนกันนะ เท็กซัสยังไม่เยอะเท่านี้เลย ที่อ๋ออ๋อที่ไทยไม่มีเสียงเศร้าเลย <laughs> รถ Jurassic Park มาวิ่งบนถนนจริง ๆ ด้วย อยากได้อ่ะ มาแล้ว ตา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 นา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 
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยมันไกลอะ